ครับ สวัสดีพี่ๆที่ชื่นชอบไก่ป่าไก่ต่อทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาบอก ช่องทางติดต่อผมนะครับ ผมก็ทิ้งลิงก์ไว้แล้วก็ไม่มีใคร ไม่กล้ากดลิงก์นะต้องเข้าใจครับ เพราะว่าลิงก์ เดี๋ยวนี้ปลอมเยอะครับ ลิงก์มิจฉาชีพ ครับผมจะมาบอกเฟซผมครับ นี่นะเฟซผม สนใจตัวไหนก็ทักมาได้เลยครับ แล้วก็ฝาก กลุ่ม ไก่ป่าไก่ต่อจังหวัดตราดด้วยครับ ผมสร้างไว้อะ เพื่อ แลกเปลี่ยนความรู้เรื่องไก่ป่าไก่ต่อ กับพี่ๆทั้งหลายครับ เนี่ยกลุ่มนี้ครับ เข้ามาชมไก่ป่าไก่ต่อสวยงามก็ได้นะครับไม่เลี้ยงไก่ป่าก็มาดูเฉยๆก็ได้ หรือว่าแลกเปลี่ยนความรู้ เรื่องไก่ป่าไก่ต่อ ได้ครับผม ผมก็มือใหม่เหมือนกันอะ เรียนรู้มาจาก พี่ๆเหมือนกันครับ แล้วก็ ตัวนี้พร้อมต่อนะครับ ตัวนู้นมัน พ่อพันธุ์สีเบญจรงค์ครับ ครับ สวัสดีครับพี่